สบายดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChounchannel เนาะพี่น้องกะมื้อนี้บ่าวคำจุนกะพามาชมความสวยงามอยู่ที่กทมนี่แหละเนาะพี่น้องว่า นี่เนาะด้านหลังของบ่าวคำจุนก็เปรียบเหมือนแบบว่าอยู่บนสวรรค์เนาะพี่น้อง <laughs> บอกเลยว่าสวยงามอลังการอีหลีเนาะเต็มไปด้วยดอกรอบๆนี่ก็เต็มไปด้วยดอกไม้เนาะพี่น้องคือเพิ่นแบบว่าปลูกต้นไม้แต่ง สวยงามอลังการเลยเนาะพี่น้องซึ่งมื้อนี้บ่าวคำจุนจะพามาชมเนาะก็อยู่ที่ ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์เนาะพี่น้อง หากว่าบ่าวคำจุนออกเสียงผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่าบ่าวคำจุนอ่านบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะเพราะว่าเป็น ภาษาไทย ที่แบบว่าอ่านยากแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง กะ ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์เนาะพี่น้องนี่แหละเนาะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องกะ เป็นอะไรก็ไปติดตามชมนำกันเนาะกะบ่าวคำจุนก็มาครั้งแรกคือกัน นี่เนาะ ด้านหลัง นี่ด้านหลังของบ่าวคำจุนเนาะพี่น้องคือแบบว่า ช่วงนี้ก็เป็นเวลา <laughs> บ่ายสองเนาะก็แดดแน่เนาะแต่ว่าเพิ่นว่า ช่วงเย็นเพิ่นจะเปิดไฟแบบว่าสวยงามอลังการเลยเนาะพี่น้อง ก็แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นปิดจักโมงเนาะเพราะว่าเราหารปภบ่ค่อยบ่เห็นเนาะแบบว่าสิสอบถามเพิ่นหั้นน่ะเนาะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มีโอกาส หยุดงานเนาะพี่น้องเป็นวันอาทิตย์ของบ่าวคำจุนพาพี่น้องมาเยี่ยมสวรรค์ <laughs> ก็ถือว่าเป็นสวรรค์ก็ว่าได้แหล้วเนาะพี่น้องเบิ่งติความสวยงามด้านหลังของบ่าวคำจุนเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิถ่ายรอบๆแถวนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะ มาคนเดียวอีกพี่น้องลุยเดียวนี่เนาะ บอกเลยว่าที่นี่แบบว่าความสวยอลังการแบบว่างามเต็มไปด้วยแบบว่าธรรมชาติหั้นนะ แบบว่ารถหลายแต่ว่า เขามาที่นี่แบบกลืนกินธรรมชาติล้วนๆนะพี่น้อง กลืนกินเลยนะ <laughs> นี่เนาะเพิ่นปลูกแบบว่า พู้นเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาขึ้นไปด้านบนเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นให้ขึ้นไปหรือบ่เดี๋ยวรอติดตามชมนำกันนะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราสิหันกล้องเบิ่งเต็มที่เนาะพี่น้องกล้องหลังเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองเนาะพี่น้องก็ค่อนข้างแบบว่าแดดแรงพอสมควรเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่าวคำจุนอยากมาแต่เหิงแหละเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่าวคำจุนเคยนั่งรถผ่านมาช่วงเย็นเนาะกะเพิ่นเปิดไฟแบบว่าโอ้สีเหลืองสีเหลืองทองเหลื่อมระยิบระยับเลยเนาะพี่น้องช่วงเย็นๆเด้อแต่ว่าเพิ่นน่าจะปิดห้าโมงเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่าวคำจุนเคยนั่งรถผ่านประมาณหกโมงแบบว่าเพิ่นปิดเนาะแล้วก็แต่ว่าแนมมาแต่ไกลเป็นสีเหลืองเหลื่อมระยิบระยับเลยเนาะพี่น้องก็เปรียบคือเขามานี่แบบว่าต้นไม้ล้วนๆหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวว่าคำจุนสิพาย่างรอบๆแถวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะค่อยขึ้นไปข้างบนกันนี่กะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะท่านผู้ชมเนาะกะบ่าวคำจุนกะลุยเดี่ยวอีกตามเคยเนาะนี่โอ้พี่น้องมุมนี้แฮงสวยคักแฮงงามคักแต่บ่ฮู้ว่าในของสิงามอยู่บ่เนาะพี่น้องเพราะว่าสะท้อนแสงอะนะเนาะเห็นได้ยินเพิ่นว่าที่นี่สวยงามเหมือนอยู่บนสวรรค์เพิ่นว่าเนาะพี่น้องอาจจะแม่นก็เป็นได้แหละเนาะพี่น้องสวรรค์เนาะสวรรค์ที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนี่แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่มีแบบว่านักท่องเที่ยวหลายเนาะหรือว่าช่วงเย็นๆบ่เนาะพี่น้องก็ลองมาเบิ่งประมาณสี่โมงเนาะพี่น้องสี่โมงครึ่งเนาะลองเบิ่งกะสายสายหาเก้าก็ผ่านเนาะพี่น้องสี่เจ็ดก็ผ่านถ้าว่านั่งรถเมล์มาเนาะนั่งสายหาเก้ามาก็จะเป็นการดีเลยเนาะเพราะว่าเรามาลงนี่เลยเนาะแบบว่าสายใดผ่านสนามหลวงหานั่งได้เลยพี่น้องผ่านเขาเขาไปด้านในก็คือสิกว้างขวางเลยเนาะพี่น้องแต่ด้านนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะด้านหน้าก็จะเป็นแบบว่านี่ส่วนหลายก็มีว่าเพิ่นพาพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนาะพี่น้องนั่งรถสามล้อมา พุ่นเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิลองสอบถามเบิ่งด้านด้านบนพุ่นเนาะ บ่ว่าเพิ่นให้ขึ้นไปหรือบ่เนาะ แบบว่าโอ้ยขึ้น ขึ้นอยู่ผมบ่าวคำจุนเห็นไอ้เพิ่นขึ้นไปอยู่เนาะพี่น้อง จุดนี้เพิ่นก็ห้ามขึ้นเนาะท่านผู้ชม ด้านบนแบบว่าลวดลิงลวดเอ้ยขอโทษพี่น้องลวดลายเนาะสวยงาม เสียงก็ค่อนข้างอ่อนแหน่เด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าใกล้ถนนเนาะ สวยงามสะอาดสะอ้างคือเนาะพี่น้องแต่ว่า สวย มุมนี้แฮ่งสวยคักพี่น้อง แบบว่า เหมาะกับการแบบว่าท่านผู้ชมที่ว่ามักการถ่ายรูปหั้นนะพี่น้อง แนะนำให้มาถ่ายอยู่หม้องนี้เด้อแบบว่าคนฮัก ฮักคนรักต้นไม้น่ะนะพี่น้อง <laughs> ขอไทยแกมลาวเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนำเด้อ เนาะ แบบว่าผู้ใดที่ว่า ชอบ แบบว่ามักดอกไม้นะพี่น้องความสวยงาม แนะนำให้มาสถานที่นี้นะพี่น้อง ใกล้กับหอศิลป์นี่เนาะพี่น้องนี่ ด้านหน้านี่ ตรงกันข้ามกับหอศิลป์สมเด็จพระเจ้านางสิริกิติ์ เนาะพี่น้อง ซ้ายนี่ก็รถเมล์ก็ผ่านหลายสายอยู่เนาะ แต่ว่าเท่าที่บ่าวคำจุนถาม เพิ่นว่าช่วงเย็นนะนี่เพิ่นเปิดไฟเหลื่อมนี่เนาะหลอดไฟเพิ่นหลายๆข้างบน อืม เอาละเนาะพี่น้องบัดนี้บ่าวคำจุนสิพาเข้าไปด้านในเนาะเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาขึ้นไปข้างบนชูด เดี๋ยวจะมีหยังให้ชมแหน่เนาะ ไปพี่น้องไปกันเลย นี่ สำหรับด้านนี้ก็เป็นทางเขาเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยว เนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็พาเข้ามาข้างในเนาะเข้ามาข้างในบอกเลยว่าพี่น้องอื้อหือสะอาดแบบว่าขาวสวยงามเลยเนาะ นี่นะ เป็นด้านในเป็นพื้นที่แบบว่ากว้างขวางเลย บ่าวคำจุนก็มาไทยตั้งดนแล้วเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าจุดนี้สามารถเข้ามาได้เนาะ มีแต่นั่งรถผ่านบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะก็มื้อนี้ก็เป็นบุญวาสนาที่ได้ พาท่านผู้ชมเข้ามาชมเนาะพี่น้อง นี่ป๊าพี่น้องเอ้ย เนาะสะท้อนแสงเนาะพี่น้อง สวยงาม อ๋อนั่นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวคำจุนก็เข้ามาด้านในเนาะเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาเข้าไปกราบไหว้พระเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็ออกมาจากด้านในแล้วเนาะพี่น้องบ่าวบ่าวคำจุนว่าสิพา เอฟ ซี ขึ้นไปชมด้านบนก็บ่ได้ขึ้นไปซ้ำเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อก็เอาไว้โอกาสหน้าบ่าวคำจุนสิพาขึ้นไปชมด้านบนเนาะถ้าว่ามีโอกาสมาอีกเนาะพี่น้องก็คลิปนี้ก็ยังอยู่นี่อยู่เนาะพี่น้อง <laughs> ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็จะเป็นสั้นๆเนาะพี่น้องก็บ่ยาวปานใดเนาะก็จึงว่าบ่าวคำจุนก็เคยผ่านไปผ่านมาแถวนี้แต่ว่าบ่เคยลงมาถ่ายคลิปจักเทื่อเนาะพี่น้องก็มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสดีๆเนาะพี่น้องพา เอฟ ซี มาชมความสวยความงามอยู่ที่กทมนี่แหละเนาะพี่น้องอยู่แถวกทมเนาะใกล้ๆกับหอศิลป์นี่เนาะพี่น้องแล้วก็ติดกับอนุสาวรีย์อนุสาวรีย์เนาะพี่น้องอนุสาวรีย์อิหยังเพิ่นเอิ้นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนาะพี่น้อง <laughs> เว้าผิดเนาะก็เว้าคุยคุยกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะกะแดดแน่หั่นแหละพี่น้องพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็จะบ่ายบ่ายสองก็จะบ่ายสามจะบ่ายจะฮอดบ่ายสามแล้วเนาะเริ่มมีคนทยอยมาหลายแล้วเนาะพี่น้องก็บ่ได้ใส่แมสเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าเป็นที่โล่งเนาะแล้วก็บ่ค่อยคนบ่ค่อยหลายเนาะนี่เนาะรอบๆสวยงามเนาะก็ เอฟ ซี ท่านผู้ชมจะมาก็สามารถมาได้เนาะพี่น้องเปิดทุกวันนั่นแหละเนาะพี่น้องแต่บ่ฮู้เวลาปิดเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าแนมหารปภบ่เห็นแนมหาเจ้าหน้าที่บ่เห็นบ่าวคำจุนสิได้สอบถามเนาะแต่ก็บ่าวคำจุนสอบถามไอ้สามล้อเนาะเพิ่นมาส่งนักท่องเที่ยวเพิ่นว่าน่าจะเปิดน่าจะไม่ปิดเพิ่นว่า <laughs> ก็เพิ่นก็จะไม่มีจะมีเวลาปิดหั้นแหละเนาะพี่น้องแต่ว่าเราบ่แน่ใจเลยบ่สามารถตอบ เอฟ ซี ได้เนาะกะคลิปนี้บ่าวคำจุนก็จะได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องกะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามช่องของบ่าวคำจุนเนาะพี่น้องกะมื้อนี้กะชมภาพสวยๆงามๆกับธรรมชาติอยู่กลาง อ่ากทมเนาะพี่น้องเนาะกลางกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้อง กะขอบคุณหลายๆเด้อกะ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชม บ่ว่าท่านผู้ชมอยู่ ทั่วทุกมุมโลกเนาะพี่น้องกะขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะ กะคลิปนี้บ่าวคำจุนก็จะได้อำลาพาจากเนาะพี่น้องกะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะว่าบ่าวคำจุนสิไปถ่าย ย่านใดไปถ่ายเขตใดอีกเนาะพี่น้องให้ท่านผู้ชมนี่ใส่เสื้อ Bangkok เนาะพี่น้อง <laughs> กะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะพี่น้องเพื่อบ่ได้พลาดคลิปของบ่าวคำจุนอีกเนาะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง